โอเคไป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  ไงครับคนสวย จริงๆแล้วถ้าเกิดคิดถึงผมก็ บอกมาตรงๆก็ได้ไม่เห็นต้องเอาวิธีแบบนี้มาเล่นเป็นมุกหรือทำให้มันขำขันอะไรแบบนี้เลยนะ
ท่าทางฉันเหมือนคนพูดเล่น
โดนในพงษ์นายหักอกมาแล้วสินะ <laughs> ไอ้ที่ผมเคยบอกคุณว่าวันหนึ่งคุณต้องสมสารกลับมาหาผมนี่ให้ตายอะผมไม่เคยคิดเลยว่ามันจะ เร็วขนาดนี้
<laughs> ฉันไม่ได้สมสารมาหาคุณ ฉันเอาโอกาสดีๆมาให้คุณนะคะ
โอกาสอะไรล่ะจ๊ะ
ก็โอกาสที่คุณจะได้เป็นเจ้าของบุญญากรุ๊ปไง